พัฒนาการความสวย แอน จักรพงษ์ พัฒนาการความสวยเจ้าของ MU คนใหม่ แอน จักรพงษ์ เจ้าแม่ภารตะ คว้า 800 ล้านซื้อเวทีนางงามระดับจักรวาล หลังจากมีข่าวลือมานานว่ามีการซื้อขายสิทธิของเวทีนางงามระดับโลก Miss Universe หรือหลายคนรู้จักในนามนางงามจักรวาล โดยคนไทยรายใหญ่เข้ามา ล่าสุดข่าวลือนี้ก็ไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไป เมื่อแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาทิพย์ เจ้าของ JKN บริษัทยักษ์ใหญ่ได้ยืนยันข่าวนี้แล้วผ่านทาง Facebook โดยระบุว่า แม่แอน จักรพงษ์ คนไทยคนแรกที่เป็นเจ้าของ Miss Universe โดยการทุ่มเม็ดเงินถึง 800 ล้านบาทเลยทีเดียว นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นคนไทยเข้ามาบริหารเวทีนางงามที่เก่าแก่และเป็นที่รู้จักของผู้คนไปทั่วโลก ทำให้แฟนนางงามทั้งไทยและต่างประเทศต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นข่าวนี้ และหวังว่าการเข้ามาของแอน จักรพงษ์จะทำให้เวทีนี้กลับมายิ่งใหญ่ตื่นตาอลังการอีกครั้ง ส่วนจะมีการแถลงข่าวแบบเป็นทางการเมื่อไหร่นั้น คงจะต้องติดตามกันในเร็วๆนี้ สำหรับแอน จักรพงษ์ เธอสามารถคว้าความสำเร็จและกลายเป็นสตรีหนึ่งเดียวในอาเซียนที่เป็น CEO ของบริษัทมูลค่านับพันล้าน โดยเธอเป็น CEO ของบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน ผู้นำเข้าและส่งออกลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากทั่วโลก มีคอนเทนต์นำเสนอทุกช่องทางทั้งในไทยและต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงของเธอนั่นเอง นั่นก็คือซีรีส์อินเดียที่ขายได้หลักพันล้าน จนหลายๆคนยกฉายาเจ้าแม่ภารตะพันล้าน เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวที่มีพี่น้อง 5 คน เธอไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่อายุ 15-16 ปี จนจบปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบอน ก่อนจะกลับมารับช่วงกิจการร้านเช่าวิดีโอจากบิดา เริ่มต้นธุรกิจในวัยเพียง 21 ปี แต่จากร้านเช่าวิดีโอที่ซบเซาจึงหาโอกาสในแนวทางอื่น จึงได้นำสารคดี Walking with Dinosaur มาผลิตในรูปแบบ DVD จัดจำหน่ายในประเทศไทย สร้างรายได้ก้อนแรก 10 ล้านบาท ภายหลังจากที่ประเทศไทยเปลี่ยนเป็นโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิทัล จึงได้นำเข้าคอนเทนต์รายการต่างประเทศโดยเฉพาะอินเดียที่มีวัฒนธรรมใกล้เคียงกับประเทศไทย เพื่อนำมาขายสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ภายหลังได้นำบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน